ใช้กับรีโมทตัวนี้นะครับ เริ่มแรกก็คือเรา เสียบแบตนะครับ เสียบแบตปุ๊บกำคันเร่งเลยครับ เสียงจะดังแบบนี้ครับ ปล่อยคันเร่งครับ อันนี้คือปกติครับ คือการ calibrate รีโมทนะครับ รีโมทรุ่นนี้แทบจะต้องทำทุกครั้งเลยนะครับ อันนี้เป็นเรือลูกค้านะครับ ครบเซตนะครับ รีโมท แบต 30C นะครับ speed 40 แอมป์มอเตอร์ 3,200 kV นะครับ ชุดหางครับ ใครที่รอนานได้ก็ งานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มาลองเรือลูกค้าครับลำนี้น้ำแรกเลยนะครับ น้ำแรกยังไม่ปรับอะไรเลยนะ เอาเรือขึ้นมานะครับ ก็สลัดน้ำหน่อย สลัดอย่างนี้นะครับ ค่อยๆสลัดไปเดี๋ยวก็หมด แล้วก็ เอาน้ำมันนะครับ น้ำมันหยอดตรงนี้นะครับ ที่เป็นลูกปืนครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ ตรงที่นิ้วชี้นะครับ เป็นลูกปืน แล้วก็ตรงปลายหางนะครับ หรือจะหยอดเข้าไปในท่อหางด้วยก็ได้นะครับ ถ้ามองเห็นนะครับ หยอดเข้าไปเลยครับ ก็เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ